โอเคครับผมวันนี้เราจะมาในเกม ที่มีชื่อว่า Minecraft นะครับ ตอนนี้เราก็ เราได้เป็นใน minigame ซ่อนแอบนะครับ ตอน มา สรุปเป็นอะไร ชิบชิบขยับออกมา ให้เอียงเอียง โดนแน่โดนแน่อย่าอย่าอย่า อย่าตีมั่วดิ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 อย่าตี อย่าตีมั่ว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  โอ้ไม่ไม่ไม่กูแตกกูแตกกูแตก วูบสเต็ปจุกจุก จุกระดับโลก จุกจุก จุก master จุก master จุก จุก ไอ้โง่ ไอ้งี่เง่า โอ้แตกครับผม <laughs> ได้เป็นคนหาใช่ไหม ตีมั่วแล้วก็จะตีมั่วเหมือนมัน สวัสดีเพื่อนฉันมาแล้ว น่าจะแถวๆนี้แหละ แถวๆนี้ครับแถวๆนี้ครับ ถ้าตรงนี้แถวนี้ไม่มีก็ด้านเออนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วจะจุกไม่ได้นะน้อง น้องชายน้องชาย จุกไม่ได้ เว้นไปแล้วไปแล้วเอาหาย เวน เวนแล้วไง เวนแล้วเวนแล้ว ตึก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 ไม่มีแล้วครับผมจังหวะนี้ ตึกตึกหน่อยตึกตึกหน่อย ตึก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 หน่อยเฮ้ยเจอแล้วเมื่อกี้เจอแล้ว เมื่อกี้ตึกตึกแถวนี้นะฮะ แตก อะไรจะเนียนขนาดนั้น นี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่ใช่เหรอ เฮียคน เอ้า ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ย ไม่ใช่วะ ที่ไหนวะด้านบน เฮ้ยนี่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  เมื่อกี้มันขยับโอเค มา ต่อกัน ตึกตึกหน่อยตึกตึกหน่อย ตึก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  ไม่มีแล้ว ตึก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 ใช่ไหมไม่ใช่ ตึกตึกหน่อยลูกพี่ ขอความตึกตึกนิดนึงนิดนึงนิดนึง ตึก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  ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอ ตึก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  ไม่ใช่ น่าจะตัวนี้ เอา ตึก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 ไม่ใช่ครับผม หายไปไหนหมด เฮ้ยไม่เอานะแบบนี้แพ้นะ อาจิวปึ๊บปึ๊บ ไม่ตึกตึกแสดงว่าไม่ใช่ ไม่มีเสียงหัวใจนะครับตึกตึก น่าจะตัวนั้นอะถ้าผมเดานะ อึ๊บอึ๊บ จึ๊บจึ๊บ นี่ไงเป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไงโอ้โห อยู่เราได้ตับสโลวี่นะครับ อ่ะน้องๆก็ไม่ต้องไปบอกใคร ส่วนนี้ผมเอามากับลุง ไม่บอกไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่เริ่มเกมเลยนะครับ โอเคมาต่อ นี่เราได้เป็นอะไรวะอ๋อเราได้เป็น เนียนนะเว้ยรอบนี้ เราจะไปอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เรา ไปตรงนั้นดีกว่าไปตรงนั้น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  โอเคตรงนี้แหละตรงนี้แหละโอเค ม็อบ นิ่งๆไว้นะครับ เราจะทำให้แน่นที่สุด อ่ะเราจะรอนะครับ รอฉันรอเธออยู่โอ้ ถ้าเราวางซ้อนกันมันจะเป็นยังไงวะแล้วหนึ่ง ฟ้าบ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม โอ้เข้าข้างแหม จะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว อีกนิดเดียว ค่ะตรงนี้แหละ แบบนี้แหละ ว่าทำไมเป็นแบบนี้ ฉันไม่ต้องการ ปุ๊บนิดนึงนิดนึง ขยับนิดนึงไม่ได้เหรอ ทำไมต้องขยับเยอะด้วย เดี๋ยวแถวนี้แถวนี้แถวนี้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหี้ยแม่งเก็บกูด้วยโอ้ เหยียบกูจัง คือแบบว่าโคตรเนียนนะครับ ดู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 โอ้โห วิ่งผ่าน3รอบแล้ว วิ่งผ่าน3รอบ โอ้โห โคตรเนียน โอ้โห สุดยอดไปเลย โอ้พัดลมนี่มันกดแรงจังนะ เราจะนิ่งๆไว้นะครับ อุ้ยเว้นโดน โอ้โห แตกเลย โอ้โห กำลังจะเข้า Google เลยเมื่อกี้นี่ เอาใหม่เอาใหม่ ตึกตึกไหนตึกตึกไหนแพทตึกตึกไหนตึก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 เออตึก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 เจอแล้ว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  แตก ตึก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 อยู่ไหนตึกตึก ขอเสียงตึกตึกหน่อย ตึกตึกจ๋า มาดีตึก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  ฮัลโหลตึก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  มัน น่าจะอยู่ที่เดิมเอ้ามันเปลี่ยนบล็อกด้วยเหรอ เจอยังเพื่อน ตึกตึกมาแล้วตึกตึก เจอตึกตึกฉันมาแล้วเจอตึกตึก โอ้โหแตก อะไรแตกวะ เฮ้ยตึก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  X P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  X แตกไปดิ จังหวะนี้แบบ คือว่ามันวิ่งทั้งเกมอะ เหลือ ที่รอดสอง เราต้องหาให้เจอนะครับ ไม่งั้นเรา ก็แบบว่า ภารกิจเราจะไม่ผ่านนะครับ ชมครับตึกตึกอยู่ไหนจ๊ะ ตึกตึกจ๋าตึกตึก ตึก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  ตึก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 ไม่มีเลยเหรอ ขอสักครั้งก็ยังดีนะ ตึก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  จะเดินตามมาทำไมนี่ ตรงนี้ มันไม่ตึกตึกอ่ะเอ้ยเจอแล้วเอ้าเฮ้ยมันตีกันได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้นะนี่ เอามาต่อครับผม ทำไมไม่วิ่งมาทางนี้ เฮ้ยโคตรจุกอะโคตรจุก โคตรจุกโคตรจุก โอ้โหแพ้ โอ้โห ไม่แฟร์ครับผมไม่แฟร์โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมโอเค ไปแล้วนะครับ บายบายบายโอ้จะดู